ที่เห็นนี่คือปั๊มลมเคลื่อนที่นะครับ สามารถเติมลมจักรยานแบบนี้ได้นะ นี่การใช้งานนะครับก็กดปุ่มตัว อาร์ หนึ่งครั้งครับเป็นการเปิดสวิตช์เนาะแล้วก็ กดปุ่ม อาร์ วนไปนะครับ มันจะเป็นย่านเป็นหน่วยวัดนะครับ บ้านเราหน่วยวัดก็จะเป็น พี เอส ไอ แล้วก็เครื่องหมายบวกลบ มันก็จะเป็นแรงดันนะครับ ผมปรับไปที่แรงดัน สามสิบห้า พี เอส ไอ นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปเลย เสียบไปที่จุกเติมลมยางแบบนี้เลยครับ ง่ายๆ จากนั้นนะครับเราก็ กดปุ่มสีน้ำตาล
เบอร์สามอะ
ตอนนี้ความดันลมครับ มันวัดอยู่ที่เหลือแค่สาม สาม พี เอส ไอ นะครับ นะมันวัดลมยางได้เลยนะครับ กดปุ่ม เติมลมเลย อีกหนึ่งครั้ง ตอนนี้เครื่องจะค่อยๆเติมลมยางเข้าไปนะครับ เรียบร้อยครับใช้งานง่ายไหมล่ะครับ